โสดาบันดื่มเหล้าได้ไหมครับไม่ได้จ้า ถ้าการเกิดเป็นทุกข์นี้ก็ต้องทำหมันตัวเองเหรอ มึงปัญญาอ่อนอะไรอ่ะ ทำไมต้องทำหมัน การเกิดเป็นทุกข์แล้วมึงเกิดไหมล่ะมึงเกิด ทำไมมึงต้องทำหมันก็แค่มึงไม่ต้องไปเอาไงก็แค่นั้นเองมึงไม่อยากให้ใครเกิดมึงไม่อยากมีลูกมึงก็ไม่ต้องไปเอากับเขาสิมึงไปเอาทำไมล่ะมึงไปแหกขาแหกแค่เขาเอามึงทำไมล่ะ มันจะได้ไม่ต้องมีลูกไงก็แค่นั้นเองอ่ะเฮ้ยมึงโง่ขนาดนั้นเลยเหรอก็แค่มึงเลิกงี ถ้ามึงเลิกงีได้มันก็ไม่มีการเกิดแต่เพราะมึงเลิกงีไม่ได้ไงมันเลยมีการเกิดมันเกี่ยวอะไรทำหมันไม่ทำหมัน ไม่เห็นจะเป็นต้องทำหมันเลยกูก็ไม่ได้ทำหมันแต่ทำไมกูเลิกงีได้ล่ะก็แค่นั้นน่ะ มันเกี่ยวอะไรกับการเกิดไม่เกิด เออมึงอยากจะมีมึงก็มีไปสิมึงอยากจะเกิดมึงก็เกิดไปสิแต่ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นทุกข์ วิธีการดับทุกข์ไม่ใช่ดับการเกิดด้วยการที่มันไม่ให้เกิด มันต้องดับที่ต้นเหตุคือการรู้อริยสัจ แม้มึงเกิดมามันจะเป็นทุกข์แต่ถ้ามึงสามารถดับทุกข์ได้เหตุในการเกิดนั้นมึงย่อมมีความสุขได้ในปัจจุบัน ไม่ใช่มึงไปทำลายชีวิตปัญญาอ่อน วีสอนหาหลักฐานมาแล้วว่าจะเรียนนักธรรมมาแล้ว เรียนนักธรรมมาแล้วยังไงอะ เป็นอะไรอะทำไม ก็กูเคยบวชกูก็ต้องเรียนนักธรรมมาสิก็กูเคยบวชมาปีหนึ่งกูก็บังคับให้กูเรียนนักธรรมตีไงแล้วทำไมอะ เดี๋ยวนะการที่กูเรียนนักธรรมมานี่คือแฉกูเรื่องอะไรนะมันไม่ใช่เรื่องดีเหรอการที่กูเรียนนักธรรมมาเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะแฉกูว่ากูเรียนนักธรรมมาเนี่ยนะเพื่อ คือเป็นอะไรอ่ะ แล้วตอนแรกด่ากูว่ากูไม่มีคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรเลยไม่เคยเรียนอะไรในพุทธศาสนามาเลยแต่วันนี้มาขุดว่ากูเคยเรียนนักธรรมตี แล้วไม่ดีเหรอก็กูเคยเรียนมาเนี่ยก็เป็นเครื่องการันตีกูได้ไม่ใช่เหรอว่ากูเรียนมาบ้างเนี่ย กูถึงได้สอนได้เนี่ย ว่าอาจารย์โกหก ว่าอาจารย์โกหกโกหกเรื่องอะไรวะ
อาจารย์ไปพูดใน ในรายการโหนกระแสไง
เออ
ตอนที่ถามเขาถามว่า อ่าหมอดูอ่ะเขาถามว่าอาจารย์จบที่ไหนมาเอ้ยจบจบนักธรรมอะไรมาอาจารย์ผมไม่ได้จบนักธรรมอะไรเลย
อืม อืม อ๋อจบว่าไม่ได้ทำตอนนั้นกูไม่ได้คิด
อาจจะ จำ อาจจะจำผิดครับ
ไม่ได้จำผิดแต่กูไม่ได้คิดเลยกูคิดกูตอบเลยว่ากูไม่ได้เรียนเพราะกูไม่ได้เรียนจริงๆอ่ะ กูลืมไงว่ากูเรียนมามาเป็นสิบปีแล้วอ่ะ กูไม่คิดว่ากูเรียนด้วยซ้ำว่าตอนนั้นกูเรียนหาไม่รู้เรื่องเลยเขาให้กูเรียนกูก็เรียน ถ้าเขาให้กูสอบกูก็สอบ กูไม่ได้มีความตั้งใจเรียนแล้วกูไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ากูเรียนนักธรรมตีเพราะกูกูอยู่ในวัดกูแทบไม่ได้เรียนเลยไปทำอันนู้นไปทำอันนี้ถึงเวลาเขาก็ให้กูไปสอบสอบกูก็ผ่าน อย่างนี้มึงเรียกว่ากูเรียนไหมล่ะ วัดบ้านทั่วๆไปเนี่ย ไม่ได้เรียนหาอะไรจริงจังเลยเรียนบ้างไม่เรียนบ้างโยนหนังสือให้เล่มหนึ่งก็ไปนั่งอ่านเอาถึงเวลาก็ไปสอบ กูก็เลยคิดว่ากูไม่ได้เรียนอ่ะก็แค่นั้นเองกูก็เลยตอบไปว่ากูไม่ได้เรียนนักธรรมอะไรมาเลย ก็แค่นั้นน่ะกูคิดไม่ทันด้วยซ้ำเพราะกูรู้สึกว่ากูไม่ได้เรียนไงกูไม่ได้รู้สึกว่ากูเรียนมาเลย เออถ้าบอกว่าอาจารย์จบปริญญาอะไรมากูตอบได้เลยว่าจบปริญญาตรีเพราะนะกูตั้งใจเรียน เรื่องแค่เนี่ยนะเอามาเป็นประเด็นว่ากูโกหก โอ้ย เออเหมือนแบบว่าตันแล้วอ่ะเด็กแบบเด็กงอแงอ่ะ ทำอะไรกูไม่ได้แล้วอ่ะเออแบบปัญญาอ่อนอ่ะคือแบบเหมือนทำอะไรกูไม่ได้แล้วอ่ะเล่นอะไรกูไม่ได้แล้วตอนนี้คือเล่นกฎหมายกูก็ไม่ได้เล่นคดีความกูก็ไม่ได้เล่นฉ้อโกงกูก็ไม่ได้ ทีนี้ก็เล่นอะไรวิธีการเดียวที่เล่นกูได้คือกูโกหก ตลกมากเลยอ่ะ คือเหมือนเด็กงอแงอ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะ เออ คือแบบร้อนรนอ่ะทำอะไรกูไม่ได้เลยนะเอาจริงๆคือตอนนี้ทำอะไรกูไม่ได้เลย จะบอกว่ากูใช้หนี้ช้า กูเห็นแล้วล่ะที่บอกว่าใช้อะไรกูใช้หนี้ช้า รอแฉก่อนค่อยใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ ตลก ตลกมากกูบอกเลยต่อให้มึงมีหลักฐานว่ากูใช้วันไหนวันไหนแต่สุดท้ายกูก็ใช้แล้วกูจะบอกให้นะที่กูใช้หนี้ไม่ใช่เพราะมึงแฉ กูใช้หนี้เพราะกูตั้งใจจะใช้มานานแล้ว ไม่ใช่ว่าใช้เพราะว่ามึงบอกให้กูใช้หรือมึงมาแฉกู กูเนี่ยเตรียมการในการใช้หนี้สินมานานมากแล้วกูให้เขาทำบัญชีมาหลายเดือนแล้ว แล้วกรมบังคับคดีเขาก็มีกฎเกณฑ์ว่าให้รายงานบัญชีภายในหกเดือน กูไม่ได้ผิดกฎเงื่อนไขนับจากมีรายได้ ทุกอย่างกูทำถูกต้องหมด อ๋อที่กรมบังคับคดีมีคนไปถาม แสดงว่าเป็นมึงใช่ไหมที่สารแนไปขอดูสำนวน คดีกูเนี่ยเป็นมึงหรือเปล่าที่ไปแอบอ้างชื่อคนดังเนี่ย กูว่าน่าจะเป็นมึงละมั้งรู้รายละเอียดทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์กูว่าน่าจะเป็นมึงแล้วล่ะสันดานแบบเนี้ย ไปแอบอ้างชื่อทนายความดังระดับประเทศแล้วบอกว่าจะขอมาดูสำนวนกูโดยเป็นคนหรือเป็นทีมงานของทนายดังระดับประเทศอ้างชื่อเขาเพื่อมาขอดูสำนวนกูแต่เขาไม่ให้มึงคัดลอกสำนวนเขาไม่ให้มึงถ่ายเอกสาร มึงไปทำท่าทำทางข่มขู่เขาเขาก็เลยจำเป็นให้ดูพอเวลาทนายกูไปถึงเขาก็เล่าให้ฟัง ทนายกูก็เลยตำหนิไปหน่อยนึงว่าทำไมถึงเอาให้ดูได้ทั้งทั้งที่ขนาดทนายกูไปยังต้องได้รับหนังสือมอบอำนาจจากกูไปมึงถือวิสาสะอะไรกูจะบอกให้เดี๋ยวกูไปเปิดกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวกูให้ทนายเนี่ยไปขอกล้องวงจรปิดจากจปท แล้วกูจะลากคออีคนนั้นน่ะออกมาให้ได้ที่ไปขอดูสำนวนกูแบบผิดกฎหมายไม่มีคำร้องเรียนไม่มีคำมอบไม่มีใบอนุญาตอำนาจจากกูให้ไป กูว่าตอนแรกกูจะเฉยแล้วนะอ๋อที่มาที่ไปมาจากมึงนี่เอง รู้หมดชื่อใครเป็นคนดูแลจ่ายวันไหนจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ กูว่าอีนี่แหละกูว่าชัวร์แล้วและแอบอ้างเดี๋ยวกูจะแจ้งด้วยเพราะมึงไปแอบอ้างทนายคนดำเดี๋ยวกูจะฟ้องเขา แล้วกูจะให้เขาไปฟ้องมึงเองเพราะมึงไปแอบอ้างชื่อเขา
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
อ๋อกูถึงบางอ้อเลยเพราะคนที่จปทบอกกูว่ามีทีมงานของทนายชื่อดังเนี่ยไปขอดูสำนวนเอกสารกูแล้วผิดกฎหมายด้วยไม่มีสิทธิ์ทำไปขู่เขาไปแอบอ้างชื่อคนดัง กูคิดอยู่แล้วในใจว่าเขาไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอนอ๋อมึงนี่เอง กูรู้แล้วว่าทำไมมึงรู้รายละเอียดเอกสารกูจ่ายวันที่เท่าไหร่จ่ายไปแล้วเท่าไหร่แต่ขอโทษทีนะมึงมันโง่ เพราะมึงไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดว่ากูจ่ายไปอะไรยังไงบ้างมึงรู้แค่นั้นแหละแค่ที่มึงเห็นในกระดาษมึงคิดว่ามึงรู้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมเสียใจด้วยนะเออ อ๋อกูเจอตัวแล้วอีนี่นี่เอง
และสงสัยเรื่องปั่นปั่นแอดมินก็คงไม่ใช่เพราะอีนี่แหละ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราให้แจ้งแจ้งไปทาง ต้องให้ใคร
ได้ครับได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้
ทนาย เออไปจัดการเลย ไปติดต่อจปทขอกล้องวงจรปิดเอาล่าอีนั่นออกมาให้ได้กระชากคอออกมาแล้วบอกด้วยเดี๋ยวให้คนติดต่อไปทางทนายทางต้นขั้วนั่นเลยว่ามีอีเนี่ยเดี๋ยวหาตัวให้เจอก่อน
สถานที่ ได้ครับได้ครับ
แล้วเอาอีเนี่ยไปบอกเลยว่ามันแอบอ้างชื่อคนนี้แล้วไปขอไปหาเจ้าหน้าที่จปทวันนั้นเลย
ได้ครับ
ว่าโดนข่มขู่ยังไงขอเอกสารหลักฐานมาให้หมด
ได้ครับได้ครับ
สันดานชั่วจริงๆอ๋อกูเจอมึงแล้วมึงนี่เอง
สถานที่ราชการมีกล้องแน่นอน
อ่ามึงนี่เองเหรออีเหยื่ออ่า กูเจอมึงแล้ว กูก็ว่าอยู่แล้วเทียวว่าใครแล้วกูก็คิดอยู่แล้วกูยังคุยกันอยู่ในทีมงานว่าเป็นกูเนี่ยยืนยันเลยพูดเลยว่าไม่เป็นเป็นไปไม่ได้ที่คนระดับนั้นจะมาทำแบบนี้กูบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ กูเชื่อมั่นในเขาเลยว่าคนระดับนั้นเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นไม่มีทางจะให้คนมาสืบอะไรแบบนี้แน่นอนเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ กูเจอตัวแล้วอีนี่นี่เอง เข้าไปแคปหน้าจอในเพจมันด้วยนะรู้สึกจะเป็นโพสต์ล่าสุด ที่มันพูดรายละเอียดทั้งหมดเลยเนี่ย พูดแม้กระทั่งชื่อเจ้าหน้าที่จปท
อย่างนี้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ
เดี๋ยวไปถามทนายเลยส่งไปที่ทนายทางคุณเจมส์ก็ได้
ได้ครับได้ครับ
ให้เขาจัดแจงจัดการเรื่องนี้ให้เราก็ได้เอาอันนี้
เราเราต้องติดต่อทนายเอ่อชื่อดังก่อนไหมครับที่ไอเนี่ย
เดี๋ยวลองปรึกษาไปทางคุณเจมส์ก่อนว่ายังไงให้เขาปรึกษาทางนั้นว่าเราควรจะติดต่อไปทางนั้นไหม
ได้ครับได้ ได้ครับ
แหม ทำเป็นจะจับคนทำผิดกฎหมายตัวเองดันทำผิดกฎหมายซะเองครับ
ชั่วจริงๆ กูก็นึกว่าแน่โถ หาหลักฐานด้วยความชั่วความเลว
โดนแน่ทีนี้
กูจะดูซิมึงจะยืนอยู่ยังไงจ้องจะล้มกูให้ได้ ด้วยวิธีการชั่วๆเร็วๆมึงจำไว้นะ ต่อให้กูเนี่ยจะแสดงหลักฐานเอกสารช้าอะไรยังไงก็ตามแต่กูก็ใช้หนี้ มึงจำไว้นะ ต่อให้กูจะช้าจะชำระช้าจะเพิ่งชำระจืออะไรก็แล้วแต่แต่กูก็ชำระหนี้ กูทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่มีอะไรผิด แต่คนที่กำลังจะผิดน่าจะเป็นมึงแล้วแหละ ล้ำเส้น เรื่องนี้กูไม่จัดการไม่ได้อ๋อกูเจอต้นตอแล้ว กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วอืม เดี๋ยวต้องติดต่อทางจปทให้มาเป็นพยานด้วย
นะ
คนที่รับเรื่องและให้ยื่นเอกสารให้เขาดูไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีความผิดเพราะว่าเขาโดนข่มขู่แล้วก็โดนแอบอ้าง เอาคนนู้นคนนี้มาแอบอ้างเอาคนชื่อดังเอาคนมีชื่อเสียงมาแอบอ้างเอาคนมีอำนาจมาแอบอ้างเขาเลยจำเป็นต้องเปิดเผยให้ดู รีบดำเนินการนะเดี๋ยวกล้องเสีย
เราเข้าไม่ได้